อาหารห้าชนิด กินลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไม่จะไม่ได้แล้ว อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมักเกิดหลังจากที่สาวสาวออกกำลังกาย รวมทั้งการออกแรงที่มากเกินไปก็มีโอกาสที่จะทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการปวดเมื่อยได้ง่ายเช่นกัน ดังนั้นถ้าใครที่มักเจอกับอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ วันนี้เราจะชวนให้มาจดชื่ออาหารที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกันค่ะ มาดูกันว่าจะมีอาหารอะไรบ้าง หนึ่งจุดสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารชนิดนี้มีส่วนช่วยลดอาการปวดที่เกิดจากอนุมูลอิสระได้ดี รวมทั้งช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วย เนื่องจากสารอนุมูลอิสระถือเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดความเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อในร่างกาย ดังนั้นจึงแนะนำให้กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นสตรอเบอรี่จะช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นได้ดีมากๆ สองจุดปลาแซลมอน ปลาแซลมอนอุดมไปด้วยโปรตีนกรดไขมันโอเมก้าสามและสารต้านอนุมูลอิสระ สารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ดีมากๆอีกทั้งยังช่วยลดอาการปวดและอาการเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อได้อีกเช่นกัน ที่สำคัญปลาแซลมอนยังมีส่วนช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เกิดการสึกหรอจากการใช้งานได้อีกด้วย สามจุดถั่วลันเตา ถั่วลันเตา รวมทั้งถั่วดำ อัลมอนด์และผักโขม เป็นอาหารที่อุดมด้วยแมกนีเซียมสูง และกรดไขมันโอเมก้าสามสูง โดยสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการปวด และลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อนอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากขึ้นด้วยเช่นกัน สี่จุดขิง ขิงจัดเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการลดอาการท้องอืดและท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีสารเคอร์คิวมินซึ่งเป็นสารที่มีสรรพคุณคล้ายกับยาแก้อักเสบ จึงช่วยลดอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อที่เกิดหลังจากออกกำลังกายอย่างหนักได้ดี ห้าจุดน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอุดมด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียม โซเดียม และโพแทสเซียมสูง โดยโพแทสเซียมจัดเป็นสารที่มีความจำเป็นต่อกล้ามเนื้ออย่างมาก เนื่องจากช่วยป้องกันการเกิดตะคริว รวมทั้งช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่เกิดหลังจากออกกำลังกายได้ด้วยเช่นกันสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย แน่นอนว่ามักจะหลีกเลี่ยงอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ยาก หรือบางคนก็มักจะเจอกับอาการตะคริวอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นเพื่อให้สาวๆมีกำลังใจที่จะออกกำลังกายบ่อยๆ และไม่ท้อแท้เพียงเพราะอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นแนะนำว่าพยายามหาอาหารต่างๆ ที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกินบ่อยๆ ค่ะ โดยเฉพาะอาหารทั้งห้าชนิดที่เราได้กล่าวไปข้างต้นซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นอีกหลายชนิดเลยทีเดียว